ชนะล่าสุดเมื่อ 2 ปีที่แล้วเลย ไฟต์นี้กลับมาแจ้งเกิดได้ไหม เจ้าเสมาเพชรแฟร์เท็กซ์ครับ คู่เอกศึก ONE Lumpineeee นัดที่ 125 ประจำวันศุกร์ที่ 29 กันยายน 2568 นะครับ เป็นเจ้าเสมาเพชรแฟร์เท็กซ์นะครับ เจอกับเอลบุสออสมานอฟครับ เอลบุสตัวนี้เพิ่งชนะน็อกคัมภีร์เทวดาสิทธิคุณไปครับ วันนี้ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีครับ ผม TKL ครับ วันนี้จะมาให้ทัศนะวิเคราะห์วิจารณ์คู่มวยศึก ONE Lumpineeee นัดที่ 125 ครับ บอกไว้ก่อนครับ จะเลือกคัดเฉพาะคู่ที่มีข้อมูลและคู่ที่ชอบนะครับ มวยมีทุกวันมีทุกสัปดาห์ครับ ไม่ต้องรีบครับ ใจเย็นๆ เลือกเอาเฉพาะตัวที่เราชอบพอ มาเริ่มกันเลยครับ อย่างที่เกริ่นไว้ครับ คู่เอกครับ เป็นเสมาเพชรแฟร์เท็กซ์เจอกับเอลบุสออสมานอฟครับ เจ้าเสมาเพชรนี่สายฟ้าผ่าครับ สายฟ้าผ่าครับ อย่างที่บอกว่า ชนะล่าสุดเมื่อ 2 ปีที่แล้วเลยครับ ชนะเจ้าก้าวหน้า สจ.โต้งปราจีน จากนั้นก็มีแพ้รวดสี่ไฟต์เลยครับ แพ้รวดสี่ไฟต์ ล่าสุดแพ้อับดัลลา คายาคีเอฟ ได้น็อก ได้นับ ได้นับก่อน พูดผิด ได้นับก่อน แล้วก็มาโดนน็อกคืนนะครับ เจอกับเอลบุต วันนี้จะแจ้งเกิดได้ไหม เอลบุตตัวนี้ ต้องบอกว่าสถิติ 12 แพ้ 1 ครับ แพ้แค่เจ้ายูสะนะครับ ตัวที่จะชกกับซุปเปอร์เล็กที่ ONE นัดใหญ่ที่ญี่ปุ่นครับ นั่นแหละสำหรับเจ้าเอลบุตแพ้แค่ตัวนั้นครับ แต่ผมมองว่าไฟต์นี้ เป็นการลดเกรดขึ้นมาให้เสมาเพชรอยู่นะ ปกติเขาเจอแต่ตัวใหญ่ๆ กระดูกแข็งๆ ไฟต์นี้เจอดาวรุ่ง เจอดาวรุ่ง คาดว่าน่าจะเอาอยู่ครับ เพราะว่าหนักแรงอยู่แล้ว ขอแค่ไม่ประมาทครับ เพราะว่าสถิติที่ผ่านมาเขาจะทำได้ก่อนอยู่แล้ว แต่ว่ามาพลาดโดนคืน เจอแพ้แต่ละตัว แพ้นิโค แพ้ฟิลิเป้โลโบ แพ้อะไรล่ะ อับดัลลา อย่างนี้มีแต่พวกหนักๆ แรงๆ ไฟต์นี้คาดว่าจะกลับมาเกิดได้ครับ สำหรับเสมาเพชรสายฟ้าผ่า โดนแล้วก็มีบทเรียนระมัดระวัง เอา คู่นี้ชอบเสมาเพชรครับคู่เอก คัดลงมาครับ คู่ต่อมา คู่ศักดิ์ศรีนี่ขอผ่านครับเพราะว่าบอกไว้ก่อนแล้วคู่ไหนที่ไม่ชอบผมจะไม่มาพูดครับเพราะว่า เงินทองมันหายากครับ มีทุกวันใจเย็นเลือกตัวที่ชอบคู่ศักดิ์ศรีโลแกนชานนี่ข้ามครับเพราะว่า ศักดิ์ศรีนี่ก็นานๆมาทีเพิ่งมาชก ฟอร์มยังไม่เข้าตาครับอ้าว มาที่เจ้าเพชรนิลมังกรครับ เพชรนิลมังกรถ้าเป็น ภาษาไทยก็ ถ้าเป็นมวยไทยก็เป็นคู่ค้ำครับเพชรนิลมังกรเจอกับเพชรนาย่า สถิติของเจ้าเพชรนิลมังกรในวันเนี่ย <coughs> ก็สดใสซาบซ่าครับอุ้ยมี ชนะน็อก ก็เจอสิทธิ์ชนะลีบดินชนะ คมเพชร คมกิจครับ สถิติในวันเนี่ย ชนะอัครเดชกวยบางคอแหลม เรียกว่าฟอร์มสดเลยครับในวันยังไม่แพ้ใครครับเจอกับเจ้าเพชรนาย่าเพชรนาย่านี่ก็ ฟอร์มหลังก็ ชนะมเหสวน ชนะ ยอดดอย สถิติในวันก็เพชรนาย่านี่ก็ชนะรวดเหมือนกันครับ เพชรนาย่าเนี่ยประเภทจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ วงในมีครับเป็นมวยฝีมือ เจอกับเพชรนิลมังกรรุ่นพี่ เพชรนิลมังกรนี่กำปั้นหนักหน่วงรุนแรงครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยครับ คู่นี้ ไปที่มวยหมัดครับมวยหมัด เจ้าเพชรนิลมังกรชนะ ได้โบนัสมาหลายไฟละ ชอบไปที่มวยหมัดครับคู่นี้ไปเพชรนิลมังกรครับ ออกมวยหมัดครับเอา คู่ต่อมา กิจเพชร กิจเพชร พีเคแสนชัยครับกิจเพชรนี่ล่าสุดก็ เรียกว่า ให้เจ้าตุยลินทัดแจ้งเกิดเลยตีลังกาแขนชี้ฟ้าเลย <laughs> โดน ศอกกลับลูกพิสดารของตุยลินทัดครับ กิจเพชรพีเคแสนชัยครับ ประเภทหนักหน่วงรุนแรงครับกำปั้นหนักครับเจอกับเมแดด คานซาเด ฟอร์มล่าสุดที่ต่อย แฟร์เทคมวยมันพันเอ็กตีมที่ได้แชมป์เจ้ามือแดดนี่เป็นมวย หมัดหนักเหมือนกันชนะเจ้าฟ้าสดใสต่อหมอสี ดู การผ่านมวยดูสถิติ ยังไม่ถึงเจ้ากิจเพชรครับ มวยหมัดเหมือนกัน หนักต่อหนักทีต่อที เจ้ากิจเพชรก็มวยหมัดเหมือนกันแต่ว่าเชิงมวยจังหวะมวยลูกหลอกล่อดีกว่า คู่นี้ออกกิจเพชรครับ ออกที่ทางมวยครับเจ้ามือแดด เป็นประเภทแบกหมากบวกเหมือนกันครับผม คู่นี้ออกที่ทางมวยของเจ้ากิจเพชรครับ กระดูกมวยทางมวยเบอร์มวยคมอยู่ แต่ว่าวัน LUMPINEE อะไรก็เกิดขึ้นได้ คู่ต่อมาครับ คู่ต่อมาเลือกมาที่คู่เนี่ย นักชกฟอร์มสดเหมือนกันครับ อานนท์เนี่ยเซอร์ไพรส์เลย มาชกไฟต์ล่าสุดเนี่ยเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เอาชนะน็อกเจ้า 30 ล้านเลย เจอมวยหมัด แต่ว่าคาดว่าตอนก่อนชกนี่คาดว่ายังไงเขาก็โดนน็อก แต่พลิกความคาดหมายเขาล่อมวยหมัดน็อกเลย ทางมวยดีเจอกับอะไรเนี่ย จีอานี่ เดอเลอ จีอานี่ เลอเดอ เป็นตามฟอร์มนี่มาชกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว เจอคิกบ็อกซิ่งกติกา เจอกับคูโร นักมวยญี่ปุ่นนี่ คูโรดะ นาโอยะ ชกคิกบ็อกซิ่งไว้ วันนี้มากติกามวยไทย คาดว่าเข้าทางแข้งครับ เคยชกแต่คิกบ็อกซิ่ง มาชกมวยไทย คู่นี้ออกไปที่อานนท์ครับ แล้วก็ข้ามมาคู่เอก คู่เอกภาคอินเตอร์เลย คู่เอกภาคอินเตอร์ ก้องชัยมาแล้ว ก้องชัย ซ้าย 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 ซ้ายดุดัน เตะวานไฟใหม่ครับ สายดุดันฟอร์มหลัง มีแพ้แค่คมเพชร ศิษย์สารวัตรเสือ เจอกับวันเตอร์ กอนซาเวส วันเตอร์นี่หลุดมาจาก ONE ใหญ่เลย แพ้จาคอบสมิธ แพ้อาลิฟ สเดชพันธ์ แล้วก็มาคู่หน้าชนะเจ้าซาเวีย กอนซาเลส กอนซาเลส กอนซาเวสชนะกอนซาเลส กอนซาเลสเนี่ยเป็นมวยฝีมือครับ นักชกญี่ปุ่นเนี่ยส่วนมาก เอ้ย พูดผิด นักชกมาจากบราซิลนี่ส่วนมากจะเป็นฝีมือครับ สไตล์บอลเลย ฝีมือเหมือนกัน มวยกับบอล อันนี้เจอของหนักครับ ของหนักแต่ว่าเวทเล็กกว่าครับ เวทเล็กกว่า อันนี้ชกกันที่พิกัดรุ่นสตรอเวท สตรอเวทของ ONE น่าจะ 135 ปอนด์ เรียกว่าเจ้าก้องชัยปล่อยเวทขึ้นมา คู่นี้ชอบความดุดันของเจ้าก้องชัยครับ กอนซาเลส กอนซาเวสนี่เป็นมวยฝีมือไม่น่าต้านอยู่ครับ ทวนครับ ทวน ให้ใครไปบ้างครับ ให้เสมาเพชร น่าจะกลับมาแจ้งเกิดได้ ให้เพชรนิลมังกร ให้กิจเพชร ให้อานนท์ แล้วก็ก้องชัยครับ เฮงๆ รวยๆ ครับ ขอให้เป็นตามที่คาดวิเคราะห์ไว้ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ